นะสวัสดีทุกท่าน เดี๋ยวเราจะมาเก็บของกันนะพี่น้องเอ้ย เออ เก็บของ เด็กๆเก็บของ ลูกหมูเอาไปไว้หน้าซาเล้งคือเก้า เออ อันเชือกเชือก เก็บเชือกหน่อย นี่ มาไว้นี่ ไปเก็บตู้ตลอดเหรอ เออ เมนอันนะ ให้เบื่อเติงอัน ให้เติงแค่เกาเก็บ งัดเข้าไป หลายเลย อัน อันเป็นคนซื้อเนาะ อันเป็นซื่อสัตย์ได้ซื่อบื้อ อ่า สายไฟไว้นี่แหละ บ่เก็บแล้ว ขี้คร้านเก็บแล้ว อ่า เออ อ่า เดี๋ยวล็อก ล็อกตู้ก่อนพี่น้องเอ้ย พอวันนี้ โอเค ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ